ดูแลห้องน้ำวันนี้ครับ เสร็จแล้วไปเรียนเสร็จแล้วไปเรียนอย่านั่งทำไมนั่งทำไม ไปเรียนครับไปเรียนครับ
มาถ่าย
อ่าลุกไปเรียนลุกไปเรียนไปเรียนไปเรียนได้แล้วลุก ไปเรียนลุก
ผมเห็นนะครับ
อ่าถึงเวลาไปเรียนครับไปเรียนไปเรียนไปเรียนลุกลุกลุก
ไปเรียนไปเรียน
อ่ายืนอะไรกันนั่งทำอะไรกันนั่งทำอะไรกัน นั่งทำอะไรกัน นั่งทำอะไรกันไปได้เรียนได้แล้วไปลุกไป เอาน้ำแล้วรีบออกครับอย่านานควันอย่าให้ขึ้น อย่าให้ควันขึ้น รีบครับรีบเข้ารีบออกครับรีบเข้ารีบออกอย่านานอย่านาน รีบครับรีบเข้ารีบออกอย่านาน
มาไงครับเนี่ย
อ่าไปเรียนครับไปเรียนถึงเวลา
ยังครับเพื่อนเขากระโดดเข้ามาหรือเปล่าครับ อะไรจ้าถ่ายนะโอ้ สถาพรบ้านสถานครับ เก้
อ่าไปเรียนครับไปเรียนไปเรียนไปเรียน ตรงนี้เรียนห้องไหนเรียนห้องไหน
นี่ค่ะ
นายอย่าเล่นอย่าเล่นไม่ใช่ที่เล่น
มันมันอยาก
อย่าเล่นอย่าเล่นนะไปบอกเพื่อนอย่าเล่น
เฮ้ยอย่าเล่น
เก็บของมา เก็บของ เก็บของ อ่าตั้งแถวคอยครูตั้งแถวคอยครูครับตั้งแถวคอยครู
ไม่ใช่ครู
อ้าวไปเรียนครับไปเรียน อย่านานอย่านาน เอาอย่านานครับไป เสร็จธุระรีบเข้าห้องเรียนครับรีบกินครับอย่านานอย่านาน ปิดน้ำด้วย เข้าอย่านานอย่านานรีบเข้ารีบออกเสร็จธุระรีบเข้าเอาคอยใครลูก เพื่อนอยู่ไหน คอยคนเดียวก็พอนั้นไป ไปคอยคนเดียวพอลูกไป ไอ้นะไอ้หนูรีบกินครับรีบไปอย่านาน ยกเลยยกเลย จะเข้าก็เข้าไม่เข้าก็ไปเรียน อ่าเสร็จแล้วไปครับ เสร็จแล้วไปเสร็จแล้วไป เสร็จแล้วไปเสร็จแล้วไป อ้าวคอยใครคอยใคร คอยใคร ไปเรียน